เลอ อยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันถึงไม่เป็นอย่างที่ใจของคุณปรารถนา ตื่นนะคะ เทคนิคเคล็ดลับหรือความลับนะคะ ชีวิตมนุษย์ของเรานะคะ เกิดมานะคะ เราสร้างโลกของเราเอง ชีวิตของเราเหมือนโรงละครนะคะโรงละครโรงใหญ่ นะคะ ซึ่งเรานะคะ เป็นคนลิขิตเอง เขียนบทเอง แล้วก็แสดงเอง แล้วก็ดึงดูดตัวประกอบต่างๆ เข้ามาเกิดขึ้นในชีวิตของเราเอง แต่คนส่วนใหญ่นะคะ ที่ใช้ชีวิตแบบ ไม่มี เป้าหมาย และก็ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม จะเอาอะไรจะเล่นบทไหน คนส่วนมาก มักเล่นบท ตัวประกอบ ในละครชีวิตของตัวเอง ตื่นนะคะ เคล็ดลับหรือความลับจริงๆนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้กำกับสิ ในละครชีวิตของคุณเอง ในเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น และตัวคุณเองต้องเป็นพระเอกหรือนางเอกเท่านั้น คุณถึงจะมีความสุขและสนุกในการมีชีวิต